รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในช่วงครึ่งเดือนครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ พฤหัส มาปัญญาพาเจริญครับผม ครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปสำหรับท่านที่ชอบการเสี่ยงทายนะครับก็มีไพ่สวยๆรออยู่นะครับ ติดตามกันจนถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ ครับก็พฤหัสก็เข้ามาสถิตอยู่ที่ลัคนาของเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นภพพันธุของตัวท่านนะครับเอาละครับคราวนี้แหละครับ จังหวะที่ดี จัดว่าที่สุดนะฮะในรอบสิบกว่าปีเนี่ยก็จะเกิดขึ้นคือสิบกว่าปีเนี่ยนะฮะประมาณสิบสองปีเนี่ยมันก็จะมีมาอย่างเงี้ยแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะฮะระยะเวลาหนึ่งปีจากนี้ไปเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าทำกันไปเถอะครับนะฮะโอกาสมีจริงๆนะครับโอกาสมีจริงๆไม่ว่าตัวท่านจะอยู่ในทักษะใดๆนะครับทักษะวัยใดๆนะครับ ถึงอยู่ในทักษะแย่ก็ยังมีโอกาสรอดยิ่งอยู่ในทักษะที่ดีอย่างพฤหัสศุกร์นี่นะครับโอ้จันทร์อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงเลยครับนะเพียงแต่ว่าต้องทำเท่านั้นเองนะครับไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วจะได้นะครับมันอันนี้มันไม่ใช่เพราะว่าพฤหัสมาเนี่ยคือเข้ามาสถิตอยู่ณปัญญาของเรานะครับปัญญาของเราก็คือสมองของเราความคิดของเราต่างๆเหล่านี้แหละครับนะดังนั้นสิ่งใดก็ตามที่ใช้สติใช้ปัญญาใช้สมองของเราเนี่ยในการสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหาในการหาเงินหาทองอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้เนี่ยฮะพฤหัสท่านจะช่วยหนุนนำนะพฤหัสท่านจะช่วยหนุนนำแล้วก็ทำให้เกิดสิ่งต่างๆที่เรียกได้ว่าเรารออยู่เราอยากได้อยู่ได้นะครับก็คือ ทำอะไรมันก็ได้ ตามนั้นแหละครับนะดังนั้นเนี่ยบางคนก็แน่นอนนะอาจจะมีโอกาสได้ทำสิ่งใหญ่บางคนก็อาจจะมีทำสิ่งย่อมลงมาหน่อยอันนี้อันนี้วาสนาบารมีของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องคิดว่าเอ้ยตัวเราจะมีแค่ไหนอะไรยังไงคือไอ้คนที่เขามีมากเนี่ยเขาก็จะรู้ตัวเขาเองนะคนที่มีน้อยเนี่ยเขาก็จะรู้ตัวเขาเองเหมือนกันดังนั้นเนี่ยแต่ไม่ว่าจะมีมาก ไม่ว่าจะมีน้อยทุกคนมีโอกาสตามดาวจรตรงนี้เหมือนกันหมดดังนั้นทำให้เต็มที่นะทำให้เต็มที่แล้วก็จะได้ตามนั้นเลยจริงๆนะครับครับก็อย่างที่บอกกันนะครับในจังหวะหลังจากวันที่ ยี่สิบ เมษายนมาแล้วปล่อยให้อาทิตย์เข้าคราดไปนิดนึงก่อนนะครับมาปุ๊บมาทีนี้จากวันที่ ยี่สิบ เมษายนมาจนถึง สิบห้า พฤษภาคมเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมเนี่ยจัดว่าดีนะจัดว่าดีจริงๆนะครับเพราะว่าความเป็นคู่มิตรคู่อุปถัมภ์กันนะครับของดาว อาทิตย์และก็ดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าสิ่งที่เรียกได้จะเป็นเรื่องดั้งเดิม เรื่องเก่าผู้หลักผู้ใหญ่ สายสัมพันธ์ความรู้ดั้งเดิมอะไรต่างๆที่เป็นความรู้ซึ่งสั่งสมมาเนี่ยเอาได้จังหวะงัดมาใช้เลยครับแล้วมาใช้ในจังหวะที่เรียกได้ว่าเหมาะสมความรู้เนี่ยไม่ได้หมายถึงความรู้ในแบบเป็นตัวหนังสืออย่างเดียวนะมันอาจจะหมายถึงสิ่งที่เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่เราเก็บเกี่ยวมาจากระหว่างที่เราเดินทางมาในชีวิตด้วยดังนั้นเนี่ยรายละเอียดต่างๆเนี่ยเรียกว่ามองข้ามกันไม่ ไม่ได้เลยทีเดียวนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมีโอกาสนะที่จะ เปลี่ยนแปลงหรืออะไรต่างๆไปนะดังนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าดาวการเงินของโลกเนี่ยนะฮะก็จะมีจังหวะย้ายหน่อยหนึ่งในช่วงต้นเดือนนะครับย้ายหน่อยหนึ่งในช่วงต้นเดือนนะฮะมาอยู่ในภพสหัชชะของเมืองดังนั้นเนี่ยโอ้เรียกได้ว่าการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะครับการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ที่เราอยู่แวดล้อมเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในสังคมไหนในการทำอะไรที่อยู่ในเอ่อไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านหรือแม้แต่ใครที่ทำทางโซเชียลมีเดีย แน่นอนฮะจะได้รับผลดี ต้องเขาเรียกอะไรมีปฏิสัมพันธ์มีความ หลายๆอย่างต่อต่อการเกิดขึ้นนะฮะในในเวลานั้นนะฮะเรียกได้ว่าจะหยุดจะขาดตอนของการที่จะติดต่อสื่อสารไม่ได้แต่ก็ต้องระมัดระวังในการติดต่อสื่อสารเลือกใช้คำพูดให้ดีเลือกใช้คำพูดให้เหมาะสมทุกอย่างก็จะเป็นไปในแบบที่จะนำพาสิ่งที่เป็นประโยชน์โพดผลมาสู่ตัวเราเองครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับทำได้แล้วก็ทำได้ดีมากๆซะด้วยนะดังนั้นเนี่ยลองทำกันดูครับนะชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย นะครับไม่ต้องกลัวครับชีวิตนี้เนี่ยนะครับเขาไม่ปล่อยให้เราอับจนสิ้นหนทางเขาต้องเรียกได้ว่าเปิดทางรอดปล่อยทางถอยเอาไว้ให้เราบ้างนะครับนะไม่งั้นเนี่ยเราจะตั้งหลักกันได้อย่างไรนี่แหละครับตรงจุดนี้แหละครับจะเป็นจุดที่เราจะสามารถตั้งหลักได้นะครับตั้งหลักได้หลายๆคนท้อใจครับบางทีก็เรียกได้ว่ามันจะมีหรือวันนั้นมันจะมีหรือวันนั้น พฤหัสมาสถิตอยู่ณปัญญาของเราแล้วครับผมใช้ให้เป็นประโยชน์ เวลานี้ราชาโชคสถิตอยู่ที่ปัญญาของพวกเราทุกคนแล้วครับผม ครับก็จะถึงเวลาที่จะใช้ไพ่นะครับในการออกคำพยากรณ์นะครับไพ่มีสี่กองนะครับมีคำถามมีปัญหาอะไรอยู่ในใจนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับเลือกไพ่มาหนึ่งกองจากกองทั้งสี่นะครับผมตัวผมเองก็จะเป็นตัวแทนเปิดให้นะครับคำพยากรณ์เนี่ยก็จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเอาเรามาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับโอ้โหบอกได้เลยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีและมีความสุขนะครับมีความสุขจริงๆความสุขที่ว่าเนี่ยเป็นความสุขของการที่ได้ใช้สติปัญญาได้ใช้ความรู้ที่ผ่านมาถ่ายทอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดการที่เข้าเข้าไปเกี่ยวข้องกับใครอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ตรงนี้จะเป็นจังหวะที่เราได้ หมกเรียกเปิดก๊อกให้อะไรมันไหลออกมาจากหัวเราเลยทีเดียวแหละครับ สบายใจครับจะเป็นจังหวะที่สบายใจจริงๆนะครับพฤหัสมานะฮะสถิตแล้วเนี่ยนะฮะดังนั้นในความฉ่ำเย็นความสบายใจ อะไรมันหลายๆอย่างมันจะเกิดขึ้นทุกอย่างเปลี่ยนไปจริงๆครับดังนั้นเนี่ยอย่า ปล่อยให้เวลาที่เรียกว่ามีประโยชน์ที่สุดในห่วงเวลานี้ผ่านไปนะครับโอ้เห็นภาพแล้วแบบมันอบอุ่นนะฮะความอะไรต่างๆเหล่านี้ต่างๆมัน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 จะเกิดขึ้นไปในทิศทางที่ดี นะฮะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ท่านจะได้ใช้ความรู้เนี่ยมีการถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้นออกไปนะครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับโอ้เรียกได้ว่าเป็นจังหวะเวลาแห่งความโดดเด่นอ่าบอกได้เลยเป็นจังหวะเวลาแห่งความโดดเด่นทำอะไรเนี่ยถึงจะฉายเดี่ยวก็จริงแต่ว่า มันเป็นการฉายเดี่ยวในแบบที่มีความเกี่ยวข้องกับคนอื่นอยู่นะครับแล้วคนอื่นเขาได้รับประโยชน์เนี่ยฮะจากความสามารถจากความรู้ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการพูดจาการแสดงวิสัยทัศน์นะครับการทำอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าโดดเด่น อ่าโดดเด่นต้องบอกเลยนะว่าโดดเด่นไม่ใช่แอบแอบนะอันนี้อย่างนี้ไม่แอบอย่างนี้ไม่แอบนะฮะเรียกได้ว่ายืนแถวหน้านะฮะยืนแถวหน้านะฮะเรียกว่าเป็นจังหวะที่โอ้เขาไม่ต้องดันหลังเราด้วยนะเขาเขาอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเขาคอยฟังเรานะฮะเพราะว่าการชื่นชมหรืออะไรต่างๆนี่เขาเรียกว่าโอ้โหสปอตไลท์เนี่ยจับมาที่ตัวท่านเลยแหละนะครับเอ้าพ่วงเวลาความโดดเด่นนี้ ใช้มันให้เป็นประโยชน์ครับใช้มันให้เป็นประโยชน์จริงๆนะฮะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับอืม อันนี้เนี่ยเหมือน เขาเรียกอะไรเหมือนโดดเดี่ยวนะครับเหมือนโดดเดี่ยวแต่จริงๆแล้วเป็นความโดดเดี่ยวที่เรียกได้ว่า เป็นความโดดเดี่ยวที่มีพลังนะครับเป็นความโดดเดี่ยวที่มีพลังนะครับเพราะว่าเป็นความโดดเดี่ยวที่เรียกได้ว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างอยู่ในตัวเรา เราชอบที่จะทำอะไรเนี่ยลำพัง นะครับไม่ชอบสุงสิงกับใคร แต่เขาเรียกว่าไงอะ ถึงเห็นเงียบๆแต่ก็เงินเพียบนะจ๊ะ <laughs> อะไรทำนองนั้นนะฮะไม่ใช่กระจอกนะฮะไม่ใช่กระจอกนะครับเรียกได้ว่าชอบทำอะไรคนเดียวครับนะฮะตัดสินใจทำอะไรต่างๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยสุงสิงนะฮะแต่เรียกได้ว่า มีผลได้ ได้เงียบๆด้วยนะได้แล้วไม่โวยวายได้แล้วไม่อวดอะไรทำนองนี้แต่มีฮะมีจริงๆมีจริงๆนะครับโอ้โหเสือซุ่มเลยนะเนี่ย <laughs> ทราบสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สี่นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าความท้าทายเนี่ยนะต้องเป็นสิ่งที่ตัวท่านเนี่ยชื่นชมเลยจริงๆชื่นชอบด้วยไม่ใช่ทั้งชื่นชมทั้งชื่นชอบเลยด้วยจริงๆแต่ถึงท่านจะเรียกได้ว่าไงชอบอะไรที่ท้าทายแต่ ก็ยังหวังที่จะได้มี ที่พึ่งพิง มีที่ที่สุขสงบนะครับคือมันเรียกว่ามันตรงข้ามกับไอ้ที่ท่านแสดงออกกันเลยทีเดียวฮะคือแบบโอ้ยมันโจบเฉียวท้าทายอะไรต่างๆจริงๆตัวเองกลับชอบอะไรที่อยู่ตรงกันข้ามแต่ การงานการมีชีวิตเนี่ยมันถูกบังคับให้ต้องเป็นอย่างนั้นทำอย่างนั้นเอ้ามันก็อย่างว่านะครับการทำมาหากินนะครับมันจะไปมัวแต่ซุ่มไปทุ่มอยู่มันก็ไม่ได้นะฮะดังนั้นเนี่ยจังหวะตรงนี้ก็คือเรียกได้ว่า เขาเรียกว่าอะไรที่เราต้องทำตรงหน้านะฮะกับอะไรที่เราชอบเนี่ยก็คงต้องแยกกันจริงๆนั่นแหละนะครับแต่ก็ทำได้ครับทำได้ไปเหมือนมีโลกคู่ขนานกันไปเลยทีเดียวแหละ ครับในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับปัญญาของท่านเนี่ยจะถูกใช้ให้เป็นประโยชน์พฤหัสมาสถิตอยู่ณปัญญาของท่านแล้วนะครับหลายท่านก็คงจะได้รับฟังจากคลิปก่อนไปแล้วนะครับว่ารับพระพฤหัสทำอย่างไรนะสงสัยก็ย้อนกลับไปฟังกันดูได้นะครับนะฮะดังนั้นเนี่ยเมื่อพระพฤหัสมาสถิตอยู่ณปัญญาของท่านแล้วให้ใช้สติปัญญาให้ใช้ความคิด ประสบการณ์ที่ผ่านมาให้เต็มที่ความเจริญในชีวิตรออยู่ในภายภาคหน้าครับผม